สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2565 มาดูคำตอบเอ็นโกโลกองเต้กันนะครับ ว่าจะอยู่กับเชลซีต่อหรือว่าจะไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ แล้วก็มีแผนงานของกลุ่มท็อตโบลี่มาฝากกันแบบจัดหนักจัดเต็มด้วย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนเลยครับ นี่ครับ ยินดีต้อนรับสปอนเซอร์ใหม่ของช่อง Petr Boat นะครับ ยิงยาว 6 เดือนก็คือ Suzuki นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทาง Suzuki เขามีช่วง Super Surprise Deal ด้วย รวมดีลโดนใจเซอร์ไพรส์ทุกรุ่นนะครับ ข้อเสนอแบบเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยนะ ถ้าเกิดจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน เลือกได้ครับ ตั้งแต่เลือกรับข้อเสนอ Suzuki ช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือน หรือว่าเลือกขับฟรี 120 วัน เลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุด 50,000 บาท แล้วก็มีรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทเฉพาะรุ่นด้วยนะครับ สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดรอดูได้ตามลิงก์ด้านล่างของช่องเลยนะครับ ขอบคุณ Suzuki ที่มาอยู่กับช่อง Petr Boat แบบยาวๆด้วยนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ด้วยครับ อีกหนึ่งสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลย มีคอนเทนต์มาฝากเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทย หรือว่าฟุตบอลนอกจัดหนักจัดเต็มกันแน่สำหรับ Singha world of Football ไปติดตามกันได้ ขอบคุณยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยนะครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ ก็แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานครับ 3 ปีแล้วคนจำชื่อได้แม่นแล้วกระเบนเหน็บนะฮะ ขอบคุณนี่ด้วยครับ น้องลูกชิ้น Sport Cards นะครับ ก็เพจสำหรับคนชอบลุ้นชอบกาชา ชอบเก็บของสะสมไปลุ้นการ์ดรุ่น limited ได้นะ มีลายเซ็นนักเตะมีเสื้อชิ้นส่วนเสื้อที่นักเตะใส่แข่งจริงๆนะครับ ตามไปดูได้เลยที่เพจนี้ครับ น้องลูกชิ้น Sport Card มีเปิดเบรกเป็นประจำ มีขายเป็นกล่องด้วย ฝากไปติดตามสปอนเซอร์ทุกรายของช่อง Petr Boat ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ข่าวสารของเชลซีโอ้โห มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์นะฮะ มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับอนาคตนักเตะจัดหนักจัดเต็มยาวมากนะครับ เอาเรื่องเกี่ยวกับข่าวเทคโอเวอร์ก่อนละกันนะครับแมตต์ลอนะครับ ก็ตัวพ่อของเชลซีรายงานว่ากลุ่มทุนของสตีเฟนปายูก้านะครับ กลายเป็นกลุ่มล่าสุดที่โดนต่อต้านจากนักการเมืองอังกฤษ แล้วก็กำลังเรียกร้องให้เอากลุ่มนี้หลุดโผ 4 กลุ่มเข้ารอบสุดท้ายให้ได้ หลังจากมีข้อมูลว่าบริษัทของเขามีการดำเนินธุรกิจแบบน่ารังเกียจนะครับก่อนหน้านี้ครับกลุ่มริกเกสโดนแอนตี้หนักครับเพราะว่ามีเรื่องของการเหยียดถูกไหมกลุ่มของเซอร์มาร์ตินโบรตันก็มีการโดนเรียกร้องเบาๆว่ามีประเด็นทางการเมืองอยู่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามครับกลุ่มของปายูก้ากลายเป็นมาแรงมากยิ่งขึ้นครับหลังจากบริษัทของเขาที่ชื่อว่า Bain and Company ทำธุรกิจใต้ดินแล้วก็สร้างความเสียหายเยอะมากส่งผลให้ลอร์ดปีเตอร์ฮานครับนักการเมืองชาวอังกฤษออกมาแถลงโจมตีเขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นแฟนเชลซีมา 57 ปีรัฐบาลจะรับประกันได้ยังไงว่าผู้ชนะการประมูลครั้งนี้จะไม่ทำให้สโมสรเกิดหนี้สินเหมือนที่ตระกูลเกรเซอร์ทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาควรระงับการประมูลของกลุ่มปายูก้าซะที่เป็นประธานบริษัทเบนแคปิตอลและมีความผูกพันกับเบนแอนด์คอมพานีที่เพิ่งโดนฟ้องร้องโดยคณะกรรมการแห่งแอฟริกาใต้เรื่องการทำผิดกฎหมายแล้วก็ดำเนินคดีกันอยู่ตอนนี้บริษัทของเขามีการทุจริตทางการเงินหลายด้านและผมคิดว่าเชลซีกับพรีเมียร์ลีกไม่ควรต้องถูกปนเปื้อนด้วยนักธุรกิจที่น่ารังเกียจเช่นนี้โอ้โห ด่าแรงมากนะครับด่าแรงมากซึ่งในภายหลังเนี่ยบริษัท Bain and Capital เขาแถลงการนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยแยกกับ Bain and Company ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ detail เบื้องลึกนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้โอ้โหก็กลุ่มของปายูก้าตอนแรกเนี่ยเหมือนข้อมูลน้อยสุดนะฮะแล้วก็ดูแล้วเอ้ยข่าวเช้าก็ ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าสุดท้ายก็มีผุดขึ้นมาได้เดี๋ยวต้องดูกันต่อว่าจะใหญ่โตขนาดไหนนะครับกับช่วงเวลาในการลุ้นเจ้าของใหม่ของเชลซีนะครับ ส่วนกลุ่มของตระกูลริกเกสครับก็โอ้โหเดี๋ยวเกมทีมชาติเบรกทีมชาติจบแล้วถูกไหมครับสัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาแข่งกันต่อเดี๋ยวมีการประท้วงกันครับเพราะว่ามีรายงานว่าแฟนเชลซีกำลังลงนามแคมเปญต่อต้านกลุ่มริกเกสโดยคาดว่าก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในสัปดาห์นี้จะมีแฟนบอลไปรุมประท้วงหน้าสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นจำนวนมหาศาลและอาจจะหนักกว่าตอนเข้าร่วมซูเปอร์ลีกด้วยซ้ำเนื่องจากแฟนเชลซีรับไม่ได้ครับที่กลุ่มทุนนี้มีปัญหาเรื่องการเหยียดผิวเหยียดเพศเหยียดเชื้อชาติเหยียดศาสนาบริหารทีมก็ไม่ดีแถมยังพยายามล็อบบี้กลุ่มตัวเองให้ผ่านมาถึงรอบสุดท้ายได้ด้วยนะครับบรรดาเซเลบในโซเชียลหลายคนครับออกมาแสดงความเห็นกันเช่นทางอเล็กซ์โกเบิร์ตนะครับบอกว่าผมถามจริงเถอะ ไอ้กลุ่มริกเกสเนี่ยมันเหมาะกับการเป็นเจ้าของเชลซีจริงๆหรอ แล้วก็มี account ชื่อว่าเชนรอรี่ครับบอกว่าผมจะไปหน้าสนามเชลซีด้วยเรากำลังอยู่ในความเสี่ยงที่จะมีการเหยียดเชื้อชาติเข้าสู่สโมสรเราไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับทีม CFC Daily บอกว่าพวกคุณปกปิดความจริงไม่ได้หรอกนี่มันสมัยไหนแล้วสิ่งที่กลุ่มริกเกสเคยทำเอาไว้มันค่อยๆโผล่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มี account บอกว่า เรามีนักเตะผิวสีนักเตะมุสลิมและกลุ่มที่หลากหลายทางเพศเยอะมากอย่าให้คนแบบนี้มาเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีเด็ดขาดนะครับเป็นการประท้วงที่รุนแรงก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าหน้าสแตมฟอร์ดบริดจ์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงขออย่างเดียว อย่าให้การประท้วงอะไรแบบนี้มันไปส่งผลต่อสภาพจิตใจนักเตะในสนามละกันนะครับ มาดูความเห็นของแมตต์ลอกันหน่อยนะครับแมตต์ลอก็ไปจัดรายการLondon is Blue Podcast พูดยาวมากครับหลายเรื่องหลายประเด็นที่น่าสนใจซึ่งผมสรุปเอามาให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาในมุมของ ริกเกสก่อนนะครับมุมของริกเกสแมตต์ลอบอกว่า มันเป็นอะไรที่ยุ่งเหยิงมากเลยนะคือแบบยุ่งเหยิงเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วแมตต์ลอก็บอกว่าเชลซีไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งกับกลุ่มริกเกสเลยนะเชลซีมีทางเลือกในการมองหาผู้ที่เหมาะสมที่สุด แล้วตอนนี้ ข้อเสนอมันก็ไม่ได้มาจากกลุ่มริกเกสกลุ่มเดียวซะหน่อย การขายครั้งนี้มันสำคัญมากถ้าเชลซีเลือกผิดกลุ่มนะมรดกของสโมสรจะดำดิ่งทันทีจะมีแฟนบอลกลุ่มใหญ่ออกมาต่อต้านแน่เชลซีต้องตัดสินใจเรื่องนี้ให้ดี แมตต์ลอยังพูดถึงบรูซบัคด้วยนะครับก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะบรูซบัคน่าจะไม่ได้มีเจตนาล็อบบี้อะไรขนาดนั้นนะครับที่ผิดคือธนาคารเรนมากกว่าที่มาขอให้คุยกับ ผู้บริหารเชลซีแต่แมตต์ลอก็แสดงความเห็นบอกว่าบรูซบัคก็แบบเหมือนกับตัดสินใจแบบขาดวิสัยทัศน์ที่ดีไปนิดนึงนะครับกับเรื่องนี้ แมตต์ลอยังคาดการผู้ชนะด้วยครับบอกว่าข้อเสนอก้อนสุดท้ายเดี๋ยวน่าจะมีการปรับปรุงราคามากขึ้นเล็กน้อยเพราะว่า4กลุ่มที่ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยมีโอกาสได้ดูบัญชีเชิงลึกของเชลซีและน่าจะมีการปรับปรุงข้อเสนอเพิ่มเติมด้วย แมตต์ลอแสดงความเห็นครับบอกว่ามันดูน่าเหลือเชื่อสำหรับ4กลุ่มที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายสำหรับผมแล้วมีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นที่ดูเหมือนกับเป็นผู้ประมูลที่จริงจัง ก็คือกลุ่มของโบลี่ ส่วนอีก3กลุ่มยังมีคำถามเต็มไปหมดนะครับกลุ่มของเซอร์มาร์ตินโบรตันกับของปายูก้ามีปัญหาเรื่องเงินทุนข้างหลังกลุ่มริกเกสมีปัญหาเรื่องการเหยียดนะครับซึ่งแมตต์ลอบอกว่าผมแปลกใจ ว่าธนาคารเรนก็มีเวลาตั้ง 3-4 สัปดาห์ในการเลือกผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่เหมาะสมแต่ไงกลายเป็นมีแค่กลุ่มเดียวตอนนี้ก็คือกลุ่มของโบลี่ที่ดูจะมีศักยภาพดูมีความโปร่งใสดีพอสำหรับการชนะได้นะครับคือแมตต์ลอก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องโบลี่เท่านั้นต้องโบลี่เท่านั้นหรือแบบเอียงเอียงไปทางโบลี่นะแต่สิ่งที่แมตต์ลอกำลังจะสื่อคือ เลือกผ่านมา4กลุ่มให้มีกลุ่มที่ชวนสงสัยตั้ง3กลุ่มได้ยังไงทั้งที่ธนาคารเรนมีเวลาในการเลือกตั้งเยอะ <laughs> ผมถึงบอกไปเมื่อวานครับในคลิปเมื่อวานที่มีประเด็นเกี่ยวกับคำว่าหนอนบ่อนไส้อะไรพวกนี้ใช่ไหมผมถึงบอกไปว่า ถ้าจะตำหนิธนาคารเรนเนี่ยสมควรโดนหนักสุดเลยว่าอย่างกลุ่มริกเกสเนี่ยโอ้โหความสัมพันธ์ใกล้ชิดเลยผ่านเข้ารอบมาได้นะครับแล้วก็อีก2กลุ่มก็จริงๆอย่างของกลุ่มเซอร์มาร์ตินโบรตันผมว่าเขาโอเคเลยนะผมว่าเขาโอเคเลยนะครับวิสัยทัศน์ของเขาแล้วก็เป็นแฟนเชลซีด้วยแต่ว่าเรื่องเงินทุนมันก็ยังมีข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับความทับซ้อนเกี่ยวกับกฎของพรีเมียร์ลีกจุดเนี้ยถ้าธนาคารเรนกรองมาดีเพียงพอเขาน่าจะแจ้งมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงที่จะไม่ผ่านได้เหมือนกันนะครับทีนี้ครับนอกเหนือจากความเห็นของแมตต์ลอครับมาดูความเห็นแล้วก็รายงานจากEvening Standard นะครับโดยนักข่าวเจมส์ ร็อบสันนะครับเขารายงานถึงแผนงานกลุ่มท็อตโบลี่นะครับ บอกว่ากลุ่มนี้จะไม่ละทิ้งระบบเยาวชนเชลซีจะไม่ละทิ้ง Academy ที่สร้างขึ้นมาจากศูนย์ฝึกซ้อมคอบแฮมจะไม่ละทิ้งเด็ดขาดจะเน้นเรื่องระบบเยาวชนเชลซีแบบโคตรๆเลยเพราะว่าระบบเยาวชนจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนได้นะครับ แล้วก็โบลี่เนี่ยแจ้งกับแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับแล้วเขาก็มาบอกกับ Evening Standard อีกทีหนึ่งว่า กลุ่มโบลี่มั่นใจว่าจะใช้เงินได้อย่างชาญฉลาดสมเหตุสมผลแล้วก็พร้อมที่จะรับช่วงต่อจากเสี่ยหมีมากๆคือโอเคเน้นดันเยาวชนแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ทุ่มนะครับคือเคยทุ่มเงินจนแบบคนฮือฮาในตำแหน่ง pitcher ของทีม Los Angeles Dodgers ในศึกเบสบอลเมเจอร์ลีกสหรัฐมาแล้วแล้วก็ทีมประสบความสำเร็จด้วยนะครับคาดว่าโบลี่จะเอาวิธีเอากลยุทธ์ Moneyball มาใช้ Moneyball คือการวิเคราะห์ด้วยตัวเลขสถิติที่แบบละเอียดมากยิ่งขึ้นคาดการณ์อนาคตได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงที่จะมีดีลผิดพลาดหรือการตัดสินใจที่จะผิดพลาดซึ่งลิเวอร์พูลใช้แบบนี้อยู่นะครับลิเวอร์พูลเลยพักหลังมาเซ็นแล้วไม่ค่อยแป๊กนะสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ถ้าเกิดเชลซีใช้กลยุทธ์แบบนี้เขารายงานออกมาเจมส์ ร็อบสันบอกว่า กลุ่มของท็อตโบลี่ถ้าใช้วิธี Moneyball อ่ะจะพยายามไม่ให้เกิดเคสแบบเควินเดอบรอยเคสแบบโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ดีแคนไรซ์ที่เราเสียเพชรเม็ดงามออกไปคือโอเคแหละว่าตอนนั้น ทั้งคือของดิแคนไรซ์ออกไปตอนยังเด็กผมว่าเข้าใจได้ส่วนของโมซาร่ากับเควินเดอบรอยคือไม่ได้รับโอกาสนะครับเพราะว่าตอนนั้นเบียดตำแหน่งยากมากครับคือโอ้โหกลางรุกมีออสการ์อยู่ปีกคุณมีวิลเลียนมีอาซาอยู่มันก็เบียดยากจริงครับอันนี้ต้องยอมรับตามตรงเลยว่า ผมเข้าใจ มูรินโญ่ตอนนั้นนะคือเพราะว่ามันเบียดตำแหน่งยากจริงๆครับเชลซีตอนนั้นตัวรุกมันกองเต็มไปหมดเลยแต่ในมุมของกลยุทธ์มันนี่บอลอ่ะอาจจะหาวิธีจัดการกับเคสของซาร่าแล้วก็เดอบรอยได้ดีกว่านี้ก็ได้คืออาจจะไม่เร่งรีบขายถาวรเร็วขนาดนั้นก็ได้อาจจะเป็นแบบยืมตัวต่ออีกสักก๊อกนึงก็ว่ากันไปนะครับเขาบอกว่ากลยุทธ์แบบนี้จะทำให้เชลซี อาจจะมีความผิดพลาดแบบเคสของเดอบรอยแล้วก็ซาร่าน้อยลงนะครับทางท็อดโบลี่เขายังมี passion ในชัยชนะที่ดีทีเดียวครับเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เราคว้าแชมป์ดิวิชั่นตัวเองมา 8 ปีติดต่อกันแล้วเราก็มีแชมป์เวิลด์ซีรีส์ด้วยแต่เราอยากจะเป็นแชมป์ต่อไปจริงๆมันมีข้อมูลจากทาง The Athletic UK ด้วยนะครับแต่ยาวมากเดี๋ยวผมขอหาเวลาในการแปลก่อนเดี๋ยวเอามาฝากกันเขาแปลเขาเขียนกลยุทธ์ของ 4 กลุ่มที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเลยแล้วก็มีเรื่องของการสร้างสนามใหม่ ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยววันนี้ตอนค่ำๆเดี๋ยวผมมาไลฟ์เรื่องสนามใหม่ให้ฟังกันแบบละเอียดโคตรๆด้วยนะครับจาก The Athletic UK นะครับอ่ะอันนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับท็อดโบลี่ จากเรื่องของเจ้าของสโมสรใหม่ไปดูกันที่เรื่องของนักเตะกันบ้างนะครับเอา3คนนี้ก่อนละกัน รูดิเกอร์ อัสปิดิโกตาและคริสเตนเซนนะครับมีรายงานจากแมตต์ลอครับโหเมื่อวานนี้ top form จริงๆบอกว่าบาซ่าเขาเอาจริงนะอยากจะเหมา3เลยนะครับพี่บาซ่าเหมา3อยากได้ทั้งคริสเตนเซนรูดิเกอร์แล้วก็เดฟแบบ free agent สถานการณ์ของคริสน่าจะย้ายค่อนข้างแน่ครับเดฟเนี่ยใช้ option ต่อสัญญากับเชลซีไปเพิ่มอีก1ปีแล้วก็รอดูการตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงแล้วก็ล่าสุดครับมาสนใจรูดิเกอร์ด้วยโดยข่าวบอกว่าบาซ่าเนี่ยอาศัยช่วงที่เชลซีกำลังวิกฤตเสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรต่อสัญญากับใครไม่ได้สถานการณ์กำลังเป็นต่อเชลซีนะครับก็เลยใช้โอกาสแบบนี้มาเจรจาในช่วงนี้เลยแต่ถามว่าบาซ่าทำผิดกฎอะไรไหมไม่ผิดกฎนะครับเพราะว่าอย่างรูดิเกอร์อย่างคริสเตนเซนนี่คือกำลังจะหมดสัญญาเมื่อสัญญาเข้าสู่ช่วง6เดือนสุดท้ายมันสามารถคุยกับทีมอื่นล่วงหน้าได้แล้วครับตามกฎบอสแมนเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะครับแต่แค่ กะล่อ3เลยเหรอนะครับกรณีของรูดิเกอร์เนี่ยแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่านักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคต ใดๆทั้งนั้นนะครับยังไม่ได้เลือกแต่ก็มีภาพหลุดออกมาภาพหลุดว่าซาเซเนซี่ครับเป็นเอเย่นแล้วก็เป็นพี่ชายของรูดิเกอร์ด้วยถูกถ่ายภาพว่าเดินทางไปพบกับผู้บริหารของบาร์เซโลนาที่แคว้นกาตาลันไปคุยไปเจรจากันเลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้คือรูดิเกอร์อยากได้ค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์แล้วก็อยากได้เงินกินเปล่าด้วยซึ่งก่อนที่เสี่ยหมีจะโดนคว่ำบาตรเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการบรรลุข้อตกลงใดๆแม้จะมีข่าวลือออกมาว่าโอ้โหตกลงกันแล้วแต่โชคร้ายเสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรไปซะก่อนจริงๆแล้วแมตต์ลอบอกว่ายังไม่ได้ตกลงกัน ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับในมุมของแมตต์ลอถามว่าบาซ่าสนใจลูดิเกอร์จริงไหมจริงหลักฐานมันมีอยู่มีภาพออกมาแต่ถามว่าลูดิเกอร์ตอบตกลงหรือยังยังไม่ได้ตอบตกลงกับทีมไหนในมุมของ Petr Boat วิเคราะห์แบบนี้ครับมองว่าคือคุยกับทีมไหนก็ไม่ได้หมายความว่าเลือกย้ายไปทีมนั้นแล้วเพราะเหมือนที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ลูดิเกอร์ option เขาเยอะเขามี option ทั้งคุยต่อสัญญากับเชลซีคุยกับบาซ่าและไม่ใช่แค่บาซ่านะมาดริดก็มีการคุยยูเวนตุสก็มีการคุยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสออกได้ทุกๆมุมเลย ตอนนี้มันเหลือประมาณ4 choice เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าบาเยิร์นไม่ได้สนใจแล้วนะครับเหลือแค่4 choice นี่แหละอยู่เชลซีไปยูเว่ไปมาดริดไปบาซ่าโอกาสก็ฝั่งละ25 25 25รวมเป็น 100% นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสอยู่กับเชลซีต่อไหมก็มีแล้วก็มีโอกาสย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเหมือนกันนะครับการคุยกับทีมไหนตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเลือกแล้วว่าไปทีมนั้นแน่ๆอาจจะมีภาพว่าคุยกับบาร์ซ่าแต่อย่าประมาทมาดริดกับยูเวนตุสเด็ดขาดนะครับมาดูเอ็นโกโลกองเต้กันหน่อยดีกว่า นะครับเอ็นโกโลกองเต้ มาแล้วกองเต้จ้าเลือกแล้วว่าอยู่หรือไปนะฮะกองเต้มีรายงานจากเลอปาริเซียงครับเป็นสื่อของฝรั่งเศสนะครับ เลอปาริเซียงบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงพยายามติดต่อครับเพื่อหวังจะคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้อีกแล้วนะครับโดยข่าวบอกว่าเข้ามาคุยเข้ามาเจรจาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็หวังจะดึงกองเต้ไปร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ กองเต้เหลือสัญญาถึงปี 2023 ครับนั่นหมายความว่าพอถึงซัมเมอร์เนี้ยสัญญาจะเหลือแค่1ปีคว้าตัวได้ง่ายขึ้นทำให้ PSG เนี่ยเล็งฉวยโอกาสตรงนี้แหละนะครับแต่คำตอบคือแบบนี้ครับอยู่หรือไป ข่าวจากเลอปาริเซียงบอกว่ากองเต้ไม่ได้ตอบรับข้อเสนอจากปารีสแซงต์แชร์กแมง กองเต้ยังมีความสุขในอังกฤษ ยังมีความสุขกับเชลซีและไม่ต้องการย้ายออกจากลอนดอนในตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามความเห็นของกองเต้ในตอนนี้ไม่ไป PSG ครับเขาเลือกที่จะอยู่กับเชลซีต่อไป ถ้าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงก็รออะไรนะครับปรบมือ เลอปาริเซียงผมว่าสัก tier 2แล้วกันนะครับยังสู้ RMC ไม่ได้แต่ก็พอฟังได้พอฟังได้สำหรับเลอปาริเซียงเขาก็ยืนยันว่ากองเต้ปฏิเสธข้อเสนอจาก PSG อยากอยู่กับเชลซีต่อนะครับจริงๆ PSG ตามจีบกองเต้มาตั้งแต่ปี 2018 แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีอย่างไรก็ตามครับแม้จะปัดข้อเสนอจาก PSG ไปแต่กองเต้ต้องตัดสินใจอนาคตตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าเหลือสัญญาแค่1ปีแล้วเนี่ยมันมีโอกาสย้ายฟรีปี 2023 ได้สถานการณ์ตอนนี้คือกองเต้ดูแล้วอยู่กับเชลซีต่ออีกอย่างน้อย1ซีซั่นแน่ นะครับอยู่จนจบปี 2023 แน่แต่จะเป็นการอยู่จนครบสัญญาและย้ายหรือต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อให้นานยิ่งขึ้นจุดนี้บอร์ดบริหารเชลซีและเจ้าของใหม่ก็ต้องไปพิจารณาแล้วก็ต้องไปไตร่ตรองกันให้ดีครับแต่แน่นอนครับกองเต้อยากให้อยู่ต่ออยู่แล้วครับนักเตะคนนี้พักหลังอาจจะมีอาการบาดเจ็บเล่นงานค่อนข้างบ่อยแต่ว่า กองเต้ผมว่าเป็นนักเตะแบบเดียวกับอาเยนร็อบเบนนะ คือไม่ได้บอกว่าสไตล์เหมือนกันแต่เป็นนักเตะที่เจ็บบ่อยก็จริงแต่พอหายเจ็บกลับมาฟอร์มไม่เคยตก แล้วเกมใหญ่เกมสำคัญมาตลอดคุณดูอาเยนร็อบเบนดิเจ็บถี่ไหมเจ็บถี่กว่ากองเต้อีกแต่พอร็อบเบนมันหายเจ็บกลับมามันก็เล่นเทพเหมือนเดิมนัดสำคัญมานัด UCL นัดชิงยิงประตูชัยก็ยิงมาแล้วถูกไหมครับกองเต้ก็เหมือนกันอาจจะเจ็บบ่อยด้วยสไตล์ของเขาแต่ เมื่อหายเจ็บก็เป็นร่าง god ร่าง 8 ปอดร่าง 10 ปอดตลอด นัดชิง UCL ก็ Man of the Match ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้อาจจะเจ็บปอดแต่ผมว่ายังมีความสำคัญอ่ะผมว่าควรเก็บเอาไว้นะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ จากข่าวของกองเต้ครับมาดูเรื่องของกัปตันทีมกันหน่อย จอห์นเทอร์รี่ออกมาแสดงความเห็นนะครับว่า อัสปิลิโกต้าเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับกัปตันทีมคือตำแหน่งที่สำคัญต้องทำหลายสิ่งให้มันสม่ำเสมอเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ชอบสิ่งที่เดฟทำมาก และเมื่อถามว่าใครจะเป็นกัปตันทีมต่อจากเดฟถ้าเดฟไม่ได้อยู่ต่อจอห์นเทอร์รี่บอกว่าสิ่งแบบนั้นอาจถูกส่งมอบให้กับเมสันเมาส์ก็เป็นได้ ผมคิดว่ากัปตันทีมเชลซีคนถัดไปต่อจากเดฟมีโอกาสเป็นเมาส์ทีเดียวสูงทีเดียวเขาทุ่มเทให้กับทีมหนักมากมีความเป็นสายเลือดเชลซีมาตั้งแต่กำเนิดครอบครัวของเขาก็ด้วยรวมถึงผลงานกับบุคลิกในสนามเมสันเมาส์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับจอห์นเทอร์รี่จะเชียร์เมสันเมาส์เป็นพิเศษนะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของการประกาศกฎพรีเมียร์ลีกนะครับซีซั่นหน้านะครับเปลี่ยนตัวได้5คนแล้วครับหลังจากปัจจุบันยังเป็น3คนอยู่ซึ่งก็ได้แต่คิดในใจลีกอื่นก็เปลี่ยนกันหมดแล้วพรีเมียร์ลีกก็ล้าหลังเหลือเกินเพิ่งมาเปลี่ยนนะครับทั้งที่จริงๆอ่ะ ลีกอื่นพอมันมีโควิดเข้ามาเขาให้เปลี่ยน5กันได้แล้วลีกใหญ่ๆนะเพื่อที่ว่าจะได้ save สภาพร่างกายนักเตะอันนี้ให้เปลี่ยน3แล้วก็อิงแต่เสียงทีมเล็กบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดความเหลื่อมล้ำสุดท้ายมันก็ยื้อไม่ไหวครับตัวเจ็บเยอะอะไรสภาพร่างกายนักเตะอ่อนล้าในช่วงที่มันเตะทีแบบเนี้ย มันยังไงก็ต้องให้เปลี่ยน5ครับแล้วก็ confirm แล้วเดี๋ยวปีหน้าจะเปลี่ยน5คนได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวสำรองยังใส่ได้9คนเหมือนเดิมนะครับส่วนตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์จะเปิดวันที่10มิถุนายนปิดตอน5ทุ่มตามเวลาอังกฤษของวันที่1กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็เป็นช่วงเช้ามืดวันที่2กันยายนก็จะปิดตลาดช่วงซัมเมอร์ก็ยิงยาวๆครับมิถุนาถึงกันยาเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนี่คือข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันวันนี้ก็ก่อนจะไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้ง Suzuki นะครับสนใจดูรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณที่มาอยู่กับช่อง Petr Boat ด้วยขอบคุณ Singha world of Football นะครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat อีกเจ้าหนึ่งที่ยิงยาวเหมือนกันขอบคุณยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยนะครับแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองอยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า3ปีแล้วนะครับขอบคุณเพจน้องลูกชิ้น Sport Cards ด้วยใครอยากลงเบรกใครอยากไปซื้อเป็นกล่องมาเปิดเองก็ได้ทักไปพูดคุยที่เพจน้องลูกชิ้น Sport Cards ทุกสปอนเซอร์ทั้ง4เจ้าผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับตอนนี้สปอนเซอร์ช่อง YouTube Petr Boat เต็มแล้วนะครับ4เจ้ารับได้เท่านี้แหละแต่ถ้าเกิดใครสนใจลงใน Facebook เพิ่มเติมยังรับอยู่นะครับ Facebook ยังรับได้สนใจ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย